ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น <laughs> Theedanesan สวัสดีค่ะ
Theedanesan อีสานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ตอนนี้ระบบเราก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ยังไงก็สามารถส่งกำลังใจให้กับเราแม่ลูก
ช่อง Theedanesan อีสานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ช่อง Theedanesan นะคะ ส่งกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe
กดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ หรือสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งก็คือด้วยการส่งดาวหรือสมัครสมาชิกหน้าช่องเพจได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ อย่างนี้เราก็อยากจะเป็นคลิปที่ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก การรับชมของคลิปของเราแม่ลูกนะคะ เอ๊ะ มีใครอยู่ข้างหลัง <laughs> ทำไมอ่ะ คือหน้าดีๆไม่มีใช่ไหม เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้น
เป็นแบบนี้
เป็นแปะยิ้มยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับเราแม่ลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวนะกล้องไปด้านไหนเนี่ย เดี๋ยวดูดิ <laughs> ทำไมหน้าพี่เมื่อเช้ามามีไลฟ์สดพิธียังไม่ตื่นยังไม่มาไลฟ์สดมามี ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะ ส่งกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ภายใต้ชื่อ Theedanesan นะคะคลิปนี้อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนขอบคุณมากๆทุกการติดตาม
มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณทุกยอดวิว ขอบคุณทุกการส่งดาว ขอบคุณทุกการสมัครสมาชิกสนับสนุนน้องนะคะ แต่ถามว่ามีอะไรพิเศษไหมมันก็ยังไม่ได้พิเศษอะไรมาก แต่ว่าคือเป็นการสนับสนุนทางช่องนะคะ เพียงเดือนละ 99 บาทสำหรับ Facebook Page นะคะ ส่วนช่องทางอื่นๆ ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็จะมีช่อง ต๊อกตอก
ช่องอาแปะ
ต๊อกตอก <laughs> ต๊อกตอกสีดำ อันนี้ก็มีสมัครสมาชิกเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมสนับสนุนสะดวกช่องทางไหนก็ไปช่องทางนั้นนะคะ ทุกคนเรายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยทุกการติดตามนะคะ แล้วเจอกันนะคะกับ Theedanesan อย่าลืมนะ
บ๊ายบายครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
กดซับ
กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ